โอ้ยพี่โอวิ่งเอาอกถลายเลย
ยงต่อย
เอาไม่กระโดดต่อวะ อ่ะ เอาแล้วมันถอนหมวกแล้ว
รำคาญแล้ว
ยิ่งใส่ยิ่งร้อนไหมเนี่ยฮะ
ร้อนหรอกมันมองไม่เห็นลูก
เอ้ยแต่มันชุดลงนี่
มองไม่เห็นลูกเลย
เปิดด้วยเด็กเก็บเดี๋ยวก็หลุดเด็กเก็บ
ว้าว ใส่หมวกลงเว้ย
<laughs>
อะไรของมัน
โคตรกวนตีนเลยนะ ลงด้วยโอ้ย
ไว้บอกเสียของที่หมาย
โยนทิ้งดีกว่า
หน่วยตั้งบินเนี่ยโอ้ย
ได้เว้ย
เดมาสเตอร์
ชุดเลย โอ้ย ลุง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 
เบี้ยวเนี่ย
ลงมาเล่นตลกกันเหรอวะ ทำแต้มหน่อย เป็นไปกันหมดครับลงมาเล่นตลกกันจริงๆนะเนี่ย
โอ้โหดุงดุง นี
ไม่ลง่
บอลบอกสัมผัสบอลก็พอ
โอ้ยเอาอยู่ด้วยเอาอยู่
ยอดจริงๆเสื้อแดงนะ เก็บส้ม
จะแพ้แล้วนี่
โคตรทุเรศเลย
ตัวสำรองเลย แน่นอนอ่ะ
ว้าว
แน่นอน
เดียว
เบี้ยวแน่นอน
นี่ นั่งครับนั่ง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 ครับนั่งนั่ง เป็นไงบ้างครับขอสัมภาษณ์ ความอัปยศอดโสในชีวิตหน่อยครับ
เนื่องจากโดเรมอนมันเสกหนังหนังควายเข้าท้องครับ ทำให้ท้องไส้ปั่นป่วนไปหมดเลย
ตอแหลเนี่ย
ตัวนี้ของมันแรงเลย
ของอะไร กลิ่นตัว ไม่กระชุด
ตาม ดันออก
พักเลี้ยงบอลหน่อยนะครับ จ่ายให้ไวครับ ไวชุดหรือเปล่า
แสดงครับคนนี้นี่รู้รู้กันโอ้โห
นี่ นี่
อะไรของมึง
ส่งอย่างเดียว
เจะดำนี่เก็บตก
มึงยิงไม่ได้
ขึ้นแน่เลย นี
โอ้โห
่ เป็นการจ่ายบอลที่ดีมากเลยครับ
เล่นอะไรกัน
ไม่เคยเห็นเด็ก เด็กสวนส้มคนไหนเล่นบอลดีขนาดนี้
เขาไอ้นี่มาจากพม่าครับ
เอ้ยมันต้องไปต่อนี่นี่ว่ะสัญญาใช่ป่ะหมดแล้วนี่ เราเป็นวิชาการแล้วเนี่ย ตกลงมันเด็กดอยหรือพม่าวะ
ไม่ใช่ แค่มันอยู่แถวภาคอีสานไอ้ภาคเหนือ
อ๋อภาคเหนือเหนืออะไรครับเหนือชุมพร นี่ สังเกตครับเสื้อแดงแต่ละทีม <laughs> รวมถึงกูด้วยนะครับ นูบทุกราย นี่ส่งนี
เอ๊ครับ
่
โอ้ยชูดิ
แล้วก็มันจะ
เอ๊บเอ๊บเอ๊บ
ชูดิชูดิ
เอิบเอิบแล้วนี่
โอ้โห
เอ้
เรียบร้อย
ย
โอ้ไม่ได้ยงไม่แย่เลย
นี่
เก่งวันนี้ได้กี่แต้มแล้ววะ
One game one ball เอาฟิลิปปินส์ไปไหนแล้ววะ ไอ้ทีมแรกได้สามลูกพอแล้วทีมที่สองลูกเดียวจบ หมดสิ้นอนาคต
เล่นใช้ได้นะ
ใช้ได้พี่แต่มันแบบมันจับบอลยังไม่ได้คือมันจับบอลไม่แน่นอะพี่
แต่เมื่อกี้เกมเมื่อกี้ได้ได้หลายแต้มนะไม่ใช่ได้แค่สองนะ
เหรอ
ปกติต้องมาแบบไอ้โลตัส
ไม่รู้อ่ะ ไอ้เหี้ยดูดิขึ้นถึงห่วงแล้วยังจ่าย เกี่ยวเขาเป็นคนห่วงหลานะครับ ก็เลยเขาเป็นคนหาไว้
สาม
ดูว่าไม่ลงครับบอลจึงนาง rebound
ที
ไว้ชูดอีก
ไม่ลงร้อยหนึ่ง
บักมอนครับบักมอน
โอ้ย
ไม่ลง
ไม่ rebound ด้วย
ทำไรอ่ะ
ล้มบอลอีกคนหนึ่งแล้ว ถ่ายเลยครับเบอร์สิบล้มบอลครับลิบบี้ อยู่เล่นนี่
มาตรฐานมาสี่
อุ้ยเด็กญี่ปุ่น เด็กญี่ปุ่น
หนึ่งญี่ปุ่นถุงเท้าแบบสาวๆญี่ปุ่นเนี่ย เคยดูไหม Angel Sky
วันศุกร์หยุด
Sky Angel
ไอ้เจ้าการ
<laughs> อะไรสักอย่างอะไรนะโตเกียวฮอต
อะไร
คามิกาเซ่ไหมอา
เฮ้ยวันวันศุกร์วันศุกร์ว่างมากันนะ วันศุกร์อะวันศุกร์หยุดอะว่างมาฮะ
ฮะ วันวันศุกร์อามาใช่ไหม เราไม่มา
โอ้เป็นคนดีเลย
ผมรอเล่นวันศุกร์ไม่รู้ยังอยู่ภูเก็ตหรือเปล่าอ่ะ ครับ เดี๋ยวไปภูเก็ตแล้ววันนี้
หลบบ้านเนาะ
ไปแข่ง ไปแข่งที่ภูเก็ตนั่นแหละที่พวกนี้ไปกันนะ มันดึงตัวไปหมดนะถ้วยกอถ้วยขอมันเอาไปหมดอ่ะ ส่วนถ้วยขอเขาเล่นอย่างเราก็
ได้ขอเขาเล่น
ไปเป็นไปเป็นทีมแจกแต้มเขาครับ
เซ็ตเซ็ต
โอ้
เฮ้ยแต่สปอนเซอร์ดีว่ะเขาให้ค่าเครื่องเลยนะ
หมุนก่อนหมุนก่อน
แรง
เออ
แพ้ไพโอนี่เหรอวะ
เนี่ยเดี๋ยวขึ้นเครื่อง รอบเที่ยงนี่แหละ
ใครให้
ก็ทีมที่ภูเก็ตอ่ะไม่พี่แกชื่อพี่พี่อะไรวะพี่ประวิทย์ประสิทธิ์อะไรสักอย่างนี่แหละเออเขาจ้าง ไปเล่นไง ผมผมว่าค่าตัวถูกหน่อยครับเพราะนุ่มนุก พวกช่วยๆก็เขาแพงๆหน่อยครับ
ได้ขอครับ
ของผมขอเขาเหมือนกันขอเขาเล่น
อ้าวไม่เป็นเด็กญี่ปุ่นละ
ทำไมไม่ชวนผู้หญิงคนนั้นมาประดับสนามอีกคนนึง
ไม่ใช่มันลูกเขามั้ง
เอาแล้วไหนแฟนเขาอะ
นี่ไงนั่งอยู่เนี่ย
นางเตี้ยอยู่นี่ไงเนี่ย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวฟ้องเลยนะ
นางเตี้ยโหคิดได้ไงวะ
อย่านะอย่าพลาดพิงนะ
หาพาพิง
โดนกันทั้งสนามนะ <laughs> เด็กสวนส้มจ่ายครับจ่ายให้เด็กสวนส้มอีก
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ไกล
สวนส้มนี่ใส่เสื้อแดง
เปล่าหมวกมัน
เอาจะได้ชูดกันไหมเนี่ย
สังเกตหมวกมันนะครับ สูตรกับไว้ลงหรือเปล่าไม่ลงครับรีบาวด้วยคิปปี้
เท่าไหร่อ่ะ
อ้าวอ้าวซะงั้น
บอกว่าอย่าใส่เสื้อดำมาแล้วตอนเช้าออกจากบ้านเห็นไหม
ใครอ่ะไอ้ตั๊กอะนะ
ไม่เป็นนั้นนะ
อ๋อ
คุยคุยกันแล้วเมื่อเช้า
นั่นน่ะ นั่นน่ะ
บอกไปอย่าใส่เสื้อดำมามันร้อน
ดำร้อน
อืม ทีหลังอะคุยให้มันดีๆ เมื่อคืนทะเลาะกันหรือเปล่าเห็นเขาไม่มาเล่นห่วงนี้
สงสัยยังงงเงียอยู่
ทะเลาะกันหรือเปล่าทะเลาะอะไรไหม
มีปากเสียงกันนิดหน่อย
บอกว่าอะไรไปไหน ไปไหนเนี่ย
จะไปไหน
เขาจะเขาเป็นผู้หญิงแท้หรือเปล่า
อ้าว
เปล่าผู้หญิงผู้หญิงแท้เขาจะไม่
เริ่ม เริ่มมีอาการสงสัย
เขาจะไม่ยืนห่ออะไร
โอ้โห
สังเกตไหม
วิเคราะห์
ถ้าเป็นทอมหรืออะไรสักอย่างที่ไม่ใช่ผู้หญิงแท้ก็จะห่ออะไร เรียกมาดิเรียกมาดิ
อ๋อ
โอ้ยนักกีฬาบ้านผู้หญิงก็อย่างนี้หมดแหละ
ดอน ดอน ดอนจัดมาดิ
จัดอะไร
เรียกเขามาเลยบอกตัวเธอ
เรียกเสื้อดำมาเลย
ฮอบบิทเดินไปดิ
ทอมบิก
เมื่อเช้าจะ
ฮอบบิท ฮอบบิทเลยอ่ะ
หลูไปสมิเก้า <laughs> จัดการหน่อยเลย
ทะเลาะกันอยู่เมื่อเช้าคุยไม่ได้วันนี้
อ๋อตาล้อกันตาล้อกัน
จะเดินจะเดินเข้าไปตบจะเดินเข้าไปตบเขายื่นมือมาดันหัวเข้ามาไม่ได้
ตาล้อกัน รบกันรบกัน
รบกันเลย
รบกันเลย
อ๋อ
เอา